ดีแม็กกันแหละ 2,500 แล้วเราก็ทำการ up step ให้เป็น 3,000 ครับผม
ครับ อลังการตามสไตล์ของ Lucky Shop เลยนะครับ
<laughs> ข้างล่างเนี่ยเราก็จะเน้นไปทางการออกตัววิ่งตรงอ่ะว่าง่ายๆมี
ครับ
A-arm คู่หนึ่งทำตำแหน่งโช้คให้มันเป็นโช้คตั้งอะไรที่ไม่ใช้ก็เจียออกพ่นสีเพลาใหม่ให้แบบว่าสวยแต่ข้างล่างขึ้นมาข้างบนเลยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ดูคลีนไปเลยสวัสดีครับผมเอ็ม รถซิ่งไทยแลนด์นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเรามาอยู่กันที่ร้าน Lucky Shop นะครับต้องบอกเลยว่าวันนี้นะครับเราจะมาเจาะเจ้ารถคันนี้ครับเป็น Isuzu Dragon Eye นะครับและที่สำคัญเลยต้องบอกเลยว่าสำหรับคันนี้นะครับดูเป็นสเต็ปรถบ้านนะแต่ของเนี่ยแบบเต็มมากๆนะครับแล้วก็คันนี้นะครับส่งเวลาด้วยนะครับกับพิกัดเวลา 11 กว่าวิเท่านั้นเองนะครับต้องบอกเลยว่าไม่ธรรมดาแน่นอนนะครับแล้วอย่างที่บอกไปไหนๆมาที่ Lucky Shop นะครับคันนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นการจัดทรงนะครับแล้วก็เก็บห้องเครื่องแบบสวยมากๆนะครับวันนี้บรรยากาศต้องบอกเลยว่ารถเยอะแล้วก็แน่นมากๆคันนี้ก็จะเป็น Ford Raptor นะครับ Modify นะครับเป็น F150 คันเริ่มเลยนะครับเดี๋ยวเราไปถามพี่ก๊อฟกันด้วยนะครับว่าสำหรับคันนี้เขามาทำอะไรนะโอเคถ้างั้นเดี๋ยวเราไปตามหาพี่ก๊อฟกันก่อนดีกว่า พี่ก๊อฟครับสวัสดีครับพี่
ครับ สวัสดีครับ
นะครับวันนี้
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เราแอบเห็นเจ้า Isuzu Dragon Eye
ครับพี่
อันนี้ทำอะไรไปบ้างพี่คันนี้
จัดทรงก่อนเลย ไล่ช่วงล่างเก็บห้องเครื่องทำเครื่อง
ครับ
ภายในทั้งคันอ่ะ
เกือบทั้งคันนะ
ใช่
ใช้เวลาในการทำคันนี้นานไหมพี่
ถ้าทำจริงๆไม่นานแต่พอดีมันก็มีงานแทรกเยอะแยะมากมายใช่ลูกค้าต้องการเห็นเวลา
อ๋อ ต้องการเวลาที่เราบอกไปตั้งแต่เปิดตัวว่าอยากให้ลง 11 วิ
เจ้าของตั้งไว้แค่12เองครับ
อ๋อเราทะลุไปแล้ว
ทะลุกำไรไปแล้วคุยกันว่าทิศทางในการแต่งรถเราอ่ะอยากได้ทางไหนอยากไปทางไหน
อ๋อ
ก็คุยกันก็ได้บทสรุปก็คือมันเป็นรถซิ่งสมัยก่อนเนาะ
ครับ
เราก็อยากแต่งให้มันร่วมสมัยกันนิดนึง
อ๋อ
ประมาณนี้จะได้ขับไปไหนก็ดูดีประมาณนี้ครับ
ออกเป็นแนวรถ 90 แล้วปัจจุบันก็จะแบบว่าผสมผสานกับความคลีน
ครับ ถูกต้องใช่ครับ
นะครับนี่ก็แสดงว่าพี่ก็ต้องจัดโหลดจัดทรงให้เขาใหม่
ใช่ครับทำใหม่หมดเลย
ล้อยางพวกนี้เราต้องหาให้เขาด้วยปะ
น้องหนุ่มเนี่ยเจ้าของรถครับเขาใส่มาอยู่แล้ว
ฮะ อ๋อ
คือเขาก็ใส่เป็นเนี่ย D1
ครับ
FC เราก็เลย
ครับ
บอกเขาว่าเดี๋ยวให้เปลี่ยนยางนะเป็นใส่ตอง8อะไรอย่างเงี้ยครับยางตัวนี้สามารถใช้กับถนนทั่วไปได้ก็คือขับ street ปกติได้เลยครับ
ครับก็คือเปลี่ยนทั้งหน้าทั้งหลังเลย
ใช่ ใช่ครับ
นะครับไซส์275 35 18ข้างหลังนะครับ
ข้างหน้าเป็น24
ข้างหน้าเป็น 245นะครับก็ตามสเต็ปเลย
ครับผม ครับผม ใช่
นี่แล้วสีอันนี้สีเขาเป็นอย่างนี้มาอยู่แล้ว
ใช่ครับก็สีตัวรถมาเป็นอย่างนี้อยู่แล้วครับ
ครับ ทำสีมาแล้วซึ่งสีจริงๆสีนี้ก็ถือว่าสวย
สวยสวย
สวยเลยถือว่าลงตัวนะครับแล้วอย่างข้างหลังที่เราจัดทรงเนี่ยเราต้องมีการทำรองรับความแรงอะไรอย่างนี้ด้วยไหมพี่
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับช่วงล่างเนี่ย
ครับ
เราก็เอาเพลาเดิมออกแล้วก็จัดเขาเรียกเพลามู
ครับ เพลามูอ๋อ
เพื่อที่จะให้ใส่ limited slip ได้
ครับ
ไล่เฟืองท้ายได้ง่ายหาของใช้ง่าย
ครับอ๋อ
อะไรอย่างนี้ใช่ครับ
จริงๆเพลามูก็จะเป็นอีซูตัวหนึ่งที่เป็นตัวนอกเป็นตัวขับสี่
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับแล้วอย่างนี้ดิสเบรกที่มีมาเนี่ยคือเป็นดิสเบรกของตัวมูปะ
ใช่ครับติดเพลามาครับผม
ก็คือมาทั้งเส้นแบบนี้เลยทีนี้ก็ผลพลอยได้มาด้วย
ใช่ ถูกต้องเราก็ต้องการประโยชน์จากเพลา
ครับ
ครับก็คือถ้าไปใส่เพลาดีแม็กเนี่ย
ครับ
มันก็จะยื่นมิติ fitment มันก็จะล้นไปมันก็ไม่สวย
ล้น ครับ
ก็เลยว่ายุคก่อนเนี่ยมันก็ต้องท่านี้ละล้อไม่ล้น
ใช่ใช่
เราก็ต้องทำให้มันเข้ากับ concept ที่
ครับ
ตัวรถเขา
เขาต้องการด้วย
เป็น รถซิ่ง 90อะไรอย่างงี้ครับ
นะครับแล้วก็ไม่ล้นด้วยแล้วก็ limited slip ตอนนี้ก็ใช้ได้
ใช้ได้
ครับ
ไล่เฟืองท้ายหาซื้อง่ายมากเพราะเดิมๆมาเป็นกระโหลกเล็กไง
ครับใช่ใช่ใช่อ๋อนี่ก็คือทำการไล่เฟืองท้ายไปด้วย
ครับ ใช่ครับ
นะครับแล้วพวกจุดยึดต่างๆเราได้ทำ
ใช่ครับ
arm ทำอะไรเพิ่มไหมพี่
ทำใหม่หมดเลย
ทำใหม่หมดเลย
ใช่ครับก็คือทำใหม่หมดเลยก็คือข้างล่างเนี่ยเราก็จะเน้นไปทางการออกตัววิ่งตรงอ่ะว่าง่ายๆก็คือ
อ๋อ ครับ อ๋อเอาให้แบบออกตรงๆเลย
ออกตรงๆก็คือเราก็ไม่มี A-arm คู่หนึ่ง
ครับ
ทำตำแหน่งโช้คให้มันเป็นโช้คตั้ง
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็อะไรที่ไม่ใช้ก็เจียออกพ่นสีเพลาใหม่ให้แบบว่าสวยแต่ข้างล่างขึ้นมาข้างบนเลยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ดูคลีนไปเลย
ประมาณนี้ประมาณนี้ครับ
นะครับเห็นมีการเขาเรียกเสริมจุดยึดของตัวเพลาด้วยให้แข็งแรงขึ้นด้วย
ใช่ครับใช่ครับก็คือดามเพลา
พี่ดามเองจากที่นี่เลย
ก็ทำเองเลยครับก็คือทำทุกอย่างจบที่นี่เลย
ครับ ฮะเห็นมีเขาเรียกอะไร
ครับผม
anti ด้วยปะ
anti roll bar
ก็คือทำทั้งเซตเลยจริงๆตอนนี้คือข้างหลังแทบไม่เหลือความเป็นของเดิมแล้ว
ทั้งเซตเลย คุยกันแล้วแหละว่าถ้าจะให้วิ่ง11อ่ะ
ครับ
มันช่วงล่างมันก็ต้องดีแล้วใช่ก็คือต้องทุกอย่างมันต้อง
ต้องได้ก่อน
match มันต้องเหมาะสมผมว่ามันก็ควรจะต้องทำ
ครับ ครับแล้วอย่างนี้พอเวลาเราทำข้างหลังไปแล้วพี่อย่างข้างหน้ามันต้องทำอะไรเพิ่มเติมไหมช่วงล่าง
ข้างหน้าใช่ไหมจริงๆอ่ะต้องทำนะแต่ว่าตอนนี้ยังเป็น
ครับ เป็น torsion bar
ใช่เป็น torsion bar ถูกต้องตอนนี้ยังไม่ได้ขยับแต่อนาคตต้องทำถ้าจะเร็วกว่านี้ต้องทำ
อ๋อ ฮะ Isuzu Dragon Eye พี่หรือว่ารถที่เป็น torsion bar พอเวลาเขาจะปรับช่วงล่างด้านหน้าเนี่ยจริงๆแล้วเขาต้องปรับเป็นรูปแบบไหนทำยังไงพี่
ครับ torsion bar เนี่ยมันไม่มีความยืดหยุ่นเลย
ฮะ
มันไม่เหมาะกับรถเร็ว
ครับอ๋อ
มันก็ต้องค่อยๆเซตไปครับผมประมาณนี้
หรือไม่อีกทีนึงก็คือต้องทำใหญ่เลยก็คือเปลี่ยนเป็นปีกนกเลย
ถูกต้อง
ก็คือต้องชำแหละตัวชัสซีด้านหน้า
ถูกต้อง ถูกต้อง
แล้วก็เอาชุดของ D-Max มาใส่
ใช่ก็บางทีก็ต้องล้อเอามาใส่เลยใช่ครับ
เพราะจริงๆถ้าเกิดว่าเราไล่ใน limit ของมันเองด้วยการที่มันเป็น torsion bar เนี่ยมันก็มีข้อจำกัดอยู่ดี
อันตราย
ถูกต้อง
กินถนนเลยอ่ะแบบถ้าโดนร่องนี่แบบปุ๊บปุ๊บปุ๊บตามถนนเลยใช่ครับ
นะครับแต่จริงๆอันนี้ก็คือ step เนี้ยถือว่าเอาอยู่ในพิกัดที่พี่ทำเครื่องไปแล้ว
ได้เท่านี้เร็วกว่านี้ก็อันตรายแล้ว
ครับก่อนที่เราจะไปดูเครื่องยนต์เราไปดูภายในภายในนี่ก็มีการ
ประมาณนี้ ครับผม
modify เขานิดหน่อย
ก็ทำนิดหน่อยครับไม่มีอะไร
ใช่ไหม นะครับภายใน
ครับผม
ตัวเบาะอันนี้พี่ก็เป็นคนหาให้เขา
ใช่ครับ
นะครับตัวนี้เป็น Recaro รุ่นอะไรพี่
SR7 ครับผม
SR7
ครับผม
นี่ก็ถือว่าเป็นรุ่นยอดนิยมหนึ่งรุ่นเหมือนกันนะครับอันนี้เบิกใหม่หรือว่าพี่
ใช่ ใช่ครับ
อ๋อ นี่เบิกใหม่มาเลยจริงๆต้องบอกก่อนว่าที่พี่เขาอ่ะก็คือรับเบิกตัวเบาะของ Recaro ด้วย
ใช่ครับ
นะครับเพราะว่าคันแดงที่เราเห็นด้านหน้าเนี่ยวันนี้ที่เขามาเขาก็มาใส่เบาะเหมือนกัน
ใส่เบาะเป็นตัว CS
เป็นตัว CS Limited ด้วย
สีแดงใช่ใช่
สีแดงด้วยใครแบบสนใจอยากจะเบิกเบาะ Recaro ทุกรุ่นจริงๆก็ติดต่อพี่ได้เหมือนกัน
ได้ครับ
นะครับนี่แล้วก็มีในส่วนของตัวหัวเกียร์
ครับผม
นาดีอันนี้พี่หาได้ป่ะ
ไม่อันนี้ของเขา
อ๋อเขามีมานะครับมีหัวเกียร์
ของลูกค้าหามา
Nardi มี
พวงมาลัย
พวงมาลัยนาดีนะครับ
ครับผม
แล้วก็จะมีเกจวัด
เกตบาร์ดิฟฟี่
เนี่ยเป็น Defi เป็น ZD
อ่า ครับผม
นะครับถ้าเกิดใครรู้จัก Dragon Eye ดีจะรู้ว่าตอนนี้ข้างหน้าคอนโซลเขาอะไม่ธรรมดา
ใช่
เขามีการเอาคอนโซลของตัว D-Max ตัวเก่ามาใส่
<laughs> อ่าครับผม
นะครับเฮ้ยผมแอบเห็นมีตัวนี้ด้วย
ใช่ครับ
ปรับบูชไฟฟ้า
ใช่ครับ
นะครับปรับบูชไฟฟ้าของเกดดี้คอนโซลเกียร์ตรงนี้เราทำขึ้นให้เราพี่
ของเกดดี้ สร้างเองครับใช่ครับก็เป็นน้องๆที่ร้านเนี่ยครับสร้าง
อ๋อ ครับ เป็นงานอลู
ใช่ครับเป็นอลูมิเนียม
นะครับแล้วตรงนี้เอาไปทำอะไรพี่
วางแก้วครับ
นี่เป็นไงใส่ใจมีแท่นวางแก้วด้วย
เออ
นะครับส่วนด้านหลังใน cab เนี่ยก็ยังคงความเดิมไว้แม้กระทั่งตัวเบาะนี่ยังเป็นเบาะเดิมโรงงานเลยนะ
<laughs> ความเดิม เบาะเดิมใช่ครับ
โอ้โหสุดยอดโอเคถ้างั้นเดี๋ยวเราไปดูไฮไลท์กันไฮไลท์อยู่ที่ห้องเครื่องครับต้องบอกเลยว่าห้องเครื่องอลังการตามสไตล์ของ Lucky Shop เลยนะครับ
<laughs> ครับผม
อันนี้เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ตัวไหนพี่
เป็น2,500อัพเป็น3,000แล้วครับเรียบร้อย
แต่เป็นเครื่องยนต์ของตัว
ครับผม
D-Max อันนี้เรา up step โดยการใช้พวกลูกก้านข้ออะไรพวกนี้ใช่ไหมเป็นของอะไรครับ
ใช่ครับก็คือมีเปลี่ยนก้านก็ของ MRX อะครับใช่ก็เป็นของแน่นอนอะไรที่ต้องใช้สำหรับรถอัพนะครับ
ใช่ ใช้ฝาวาล์ว CNC
ใช่ครับ
นะครับ
ตัวนี้เป็น CNC
นี่แล้วก็มีการลงลวดลายที่เป็นลวดลายไม่เคยเห็นแบบนี้เลย
ที่ร้านลักกี้เนี่ย
ฮะ
ทำฝาวาล์วแต่ละคันก็ไม่ซ้ำเลยเปลี่ยนไปเรื่อยก็คือแบบให้มันเข้ากับ
ฮะ
character ของรถคันนั้นๆไป
อย่างนี้มันเป็นกี่ชิ้นพี่
ตัวนี้ครับ1ชิ้น
นี่หนึ่งชิ้น
อันนี้ตัวปิดสายไฟแยกเป็น1 ชิ้นนะครับแล้วก็ฝาหน้าไว้เติมน้ำมัน
อ๋อครับ อ๋อแล้วตัวนี้ถอดออกได้ไหม
ถอดได้ถอดได้ครับ
ถอดได้เหมือนกันอนาคตเขาอยากจะไปทำสีไปเล่นอะไรอย่างเงี้ย
ได้
ทำได้
ทำได้ครับ
นะครับแล้วตรงนี้ก็คือฝาเติมน้ำมัน
ใช่
ถอดน็อต4ตัว
ถูกต้องครับ
นะครับแล้วก็เฮ้ยอันนี้แปลกๆเติมน้ำตรงนี้อันนี้เราต้องสร้างขึ้นมาใหม่ใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
รุ่นเก่าๆก็จะเติมน้ำตรงนี้
ครับผม
แต่มันจะเตี้ยเกินไปหรือเปล่าพี่ใช่ไหม
ใช่ครับก็คือคอเติมน้ำควรจะอยู่สูงกว่าหม้อน้ำครับผม
นะครับแล้วก็ตัวเทอร์โบอันนี้เป็นเทอร์โบของที่ไหนพี่
เบนซ์ไพศาลเทอร์โบ
เป็นเทอร์โบ 3,000
ใช่48มิล
ปาก 48นะครับนี่ก็เป็น
ใช่ครับ
step ของพี่เขาเลยเขานี่ยังเป็นเขาเดิมของมัน
ครับผม
แล้วหัวใจของความแรงพี่ที่มันทำให้รถคันนี้มันวิ่ง 11 เนี่ยมันคืออะไร
หนึ่งเลยเนี่ยเครื่องอ่ะมันเป็นหัวใจหลักแล้วเพราะว่าต้องสร้างแรงม้าได้สร้างแรงม้าได้เสร็จทีเนี้ยช่วงล่างเป็นส่วนสำคัญอีกอย่างหนึ่งคือถ้าเกิดม้าเยอะไม่สามารถจับม้าลงถนนได้หมดเนี่ยมันก็วิ่งไม่ได้ใช่เพราะฉะนั้นอ่ะทั้งเครื่องเองระบบส่งกำลังแล้วก็ช่วงล่างเนี่ยมันต้องสำคัญหมด
ครับ ฮะ ครับ แสดงว่าตัวเครื่องเนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรที่แบบว่าเพิ่มเติมหรือว่าพิเศษไปกว่าเครื่องซิ่งทั่วๆไป
ใช่ก็คืออันนี้ยังขยับได้อีกเยอะเลยแต่ว่าโจทย์ของลูกค้าคือพี่ผมขับรถข้ามจังหวัดนะผมต้องการใช้รถนะแบบว่าบางทีเบื่อแบบ
ถูกไหม ครับ อึดด้วย อ๋อ
เขาอยู่นครเขาต้องขับรถมาสุราษฎร์เพื่อมาสนามอย่างเงี้ย
ครับ
ไม่อยากแบบว่ามีการสไลด์รถเกิดขึ้นอะไรเงี้ย ตัวเครื่องก็จะต้องให้มันเหนียวหน่อย
ครับ
ให้มันแบบ match กับการใช้งานยังไม่ใส่เข้าไปเต็มมาก
อ๋อ
เอาพอดีพอดีครบองค์ประกอบแล้วล่ะใน
ฮะ
step รถบ้าน
ครับ
ประมาณนี้ครับ
ในอนาคตจะเพิ่มเติมก็ได้นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวงานท่ออินเตอร์ต่างๆนี่ก็คือเป็นไทเทหมดเลย
ใช่ครับ เป็นไทเทเนียมครับเป็นไทเทเนียม
นะครับ อันเนี้ยมันต้องทำ2ชั้นเดี๋ยวพี่ใช่ป่ะเพราะมันเป็นเว้าอย่างเงี้ย
ครับ ถูกต้องตัวนี้ครับก็เป็นไทเทเนียมเป็นงานด้านนะครับก็คือเป็นท่อ3นิ้ว
ฮะ
แล้วเราก็สั่งเลเซอร์ตัวนี้
อ๋อ ครับ
มาครอบอีกทีหนึ่ง
อ๋อเข้าไปอีกทีหนึ่งเป็นลูกเล่นสวยมากเป็นลายไฟแล้วก็มีการฉลุลัคกี้นะครับนี่แล้วฝั่งนี้ก็เหมือนกันเป็นด้านเหมือนกันฝั่งนี้ใช้เป็นเลเซอร์เอา
ใช่ ครับผม ใช่ครับเป็นเลเซอร์เอา
นะครับ แล้วก็เก็บพวกระบบเบรกนะครับมีสวิตช์ burn ยางฝั่งนี้นะครับนี่ฝั่งนี้ก็เป็นระบบน้ำมัน
ใช่แล้ว
นะครับสุดยอดคลาสสิกลงตัวมากๆรวมๆแล้วใช้งบประมาณเท่าไหร่พี่
ส่วนไหนดี
เอาส่วนเครื่องก่อนแล้วกัน
ชุดท่ออินเตอร์ไทเทฝาวาล์วพวกของแต่งนะ accessory นะก็ประมาณเกือบแสน ส่วนตัวเครื่องเนี่ยเรา up ไปใช่ไหมแล้วก็มีการ modify นิดๆหน่อยๆก็อยู่ประมาณเกือบแสนเหมือนกันก็ประมาณนี้
แล้วอย่างช่วงล่างพี่ถ้าจะทำช่วงล่างแบบเซ็ตแบบนี้ประมาณเท่าไหร่
ช่วงล่างแบบนี้นะ
ครับ
ชุดหนึ่งก็อยู่ประมาณ 4-5 หมื่น
4-5 หมื่น
มันไม่ใช่ว่าเอาเหล็กมาเชื่อมพ่นสีดำ
ครับ
มันมีการสร้างงานหลายชิ้นหลายอย่างมากเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องราคาเนี่ยเป็นประเด็นรองส่วนเรื่องหลักคือลูกค้าอยากทำอะไรเนี่ย
ใช่ ฮะ ครับ
คุย
อ๋อ
อยากได้สวยงามไหม หรืออยากพี่ผมต้องการดิบๆเลย ลดคอสตัวนั้นไปได้เยอะเลย
อ๋อจริงๆมันมี2ประเด็นก็คือทำแล้วใช้งานได้ดี
ครับผม
ออกตัวตรงมันก็เรื่องหนึ่งแต่ถ้าเกิดว่าอยากออกตัวตรงใช้งานดีแล้วสวยด้วย
ใช่
ก็เพิ่มคอสตรงนั้นเข้ามา
ถูกต้อง
อย่างเงี้ยพี่ใช้กับพวกดีแม็กกระบะปกติได้เลยใช่ไหม
ได้เลยครับ
ใช้ด้วยกันได้หมดในช่วงล่างด้านหลัง
ได้ครับ ได้ครับ
นะครับนี่ก็ถือว่าสุดยอดมากนะครับต้องบอกเลยว่าที่เนี่ยทำทุกอย่างแล้วทั้งของแต่งทำเครื่องช่วงล่างภายในมีอะไรอีกพี่ที่เรายังไม่ได้ทำ
ไม่มีนะแทบจะ one stop service เลยแค่ไม่ได้ทำสีเองแค่นั้นเองที่เนี่ย
แต่จริงๆพี่เขาก็ส่งให้ได้ใช่ไหมอย่างพวกห้องเครื่องอย่างเงี้ย
ทำได้ใช่มี connection อยู่
ยังไงพี่ก็จะมีช่างทำ
ใช่ใช่ครับก็เราก็แยกเป็น part ไป
ครับคุณอยากได้อะไรคุณมาปรึกษาก่อนนะครับปรึกษาเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวคุยกันว่าจะไปเวไหน
ใช่ใช่ครับ
นะครับโอเคสำหรับใครจะติดตามพี่ก๊อฟตอนนี้ติดตามได้ที่ไหนบ้าง
ก็เราก็มีเพจนะครับ Lucky Shop Racing นะครับก็เป็นเพจหลักแล้วก็
ครับ ฮะ
ตัวผมเองนะครับก็มี Facebook แล้วก็อีกคนนึงก็เป็นน้องชายผมน้องอาร์ตนะครับก็คือน้องอาร์ตเนี่ยจะอัพงานซะส่วนใหญ่ใช่ก็ติดตามได้ทั้งเพจตัวผมเองแล้วก็น้องอาร์ต3ช่องทางการติดต่อแล้วก็เบอร์โทรศัพท์085ครับ 121 9658ครับอันนี้เบอร์ก๊อฟนะครับส่วนเบอร์อาร์ตก็จะเป็น085
ฮะ ครับ อ๋อ ครับ ครับ ครับ
993 4952ครับ
นะครับก็สามารถโทรเข้ามาปรึกษากันก่อนได้นะครับอย่างที่บอกไปว่าเราเห็นผลงานของ
อือฮึ
Lucky Shop มาเยอะมากๆนะครับหลายๆคนไม่กล้าที่จะโทรเข้ามาผมต้องบอกเลยว่ามันมีหลากหลายเรทราคามีตั้งแต่เริ่มต้นหลักหมื่นนะครับไปจนถึงหลักแสนหลักล้านพี่เขาก็ทำได้
ครับ อยากฝากผ่านช่องทางของ M Racing Thailand ด้วยนะครับทางเราเนี่ยยินดีทำทุกยอดเลยคือทำได้หมดแต่ขออย่างเดียวลูกค้าจูนกับเราได้เข้าใจในสิ่งที่เราอยากจะมอบให้
ฮะ ครับ ฮะ
ไม่ใช่ว่า เอาเงินมาถมเราเราต้องคุยกันให้รู้เรื่องก่อน
ครับ
บางทีมีงบน้อยเนี่ย budget น้อย budget มากเนี่ยมาคุยกัน
ฮะ
สิ่งที่ลูกค้าได้กับสิ่งที่เรามอบให้เนี่ยมันต้องสัมพันธ์กัน
ถูกต้องครับ
ประมาณนี้ครับ
ใช่จริงๆต้องจูนให้ติดเพราะบางคนเนี่ยมีเงินแต่ก็คิดว่าเอาเงินลงทุกอย่างแล้วคุณจะได้ในสิ่งที่คุณต้องการบางทีเนี่ยสิ่งที่เอาเงินลงไปหมดทุกอย่างมันอาจจะเกินในสิ่งที่คุณต้องการก็ได้
ใช่ครับใช่ครับทุกอย่างมันต้องลงตัวมันต้องเนียนกลมกล่อมมันถึงจะออกมาดีผมว่านะ
ครับ ฮะ ใช่
อันนี้ตามสไตล์การทำรถใช่ครับ
รถที่นี่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบนั้น นะครับจะเป็นความกลมกล่อมโอเควันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่ก๊อฟมาก
<laughs> ขอบคุณครับขอบคุณครับ
นะครับ ตะกี้เรียกพี่อาร์ตนะครับต้องบอกเลยว่าจริงๆแล้วเราติดตามมาตลอดก็จะแบบว่าเห็นผลงานมาตลอดนะครับยังไงถ้าสำหรับใครที่เข้ามาชมแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์นะครับกดแชร์เป็นกำลังใจเราด้วยนะครับสำหรับคลิปต่อไปจะเป็นอะไรก็ฝากติดตามนะครับถ้าเกิดว่าที่นี่มีอะไรเด็ดๆนะเดี๋ยวเรามาใหม่โอเคสำหรับคลิปนี้เราลากันไปก่อนครับไปแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ